สวัสดีจ้า มาถึงที่ทำงานแล้วจ้า มาถึงที่ทำงานแล้ว มาถึงที่ทำงานแล้วยายต้อย เป็นจั่งใด ไวปานโกหกบ่ ย่างบ่ไกลจ้ะ บ่ไกล ถ้าไวๆ นะ 5 นาทีก็ฮอด วับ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  ถ้าแล่นนี่ประมาณ 3 นาทีก็ฮอด <laughs> จ้ะ ฮอดแล้ว ที่ฮอดหม่องนี่แหละจ้ะ เอาแก้วออกจากเครื่องซุมื้อล่ะ เอาแก้วออกจากเครื่องซุมื้อเด้อค่ะเด้อ ดูแลครู เขาก็สิละ เขาว่า อันปกติอันแก้วตัวนี้มัน ยายต้อยสิบรรยายเด้อ มันบ่แม่นหน้าที่ยายต้อยเด้ แต่กี้อะมันมี ผอ. เก่า เพิ่นเป็นผู้หญิง เพิ่นใส่เกิบส้นสูงสูงๆ เนาะ แก้วก็หลายๆ จั่งซี้ล่ะ เบิ่งนี่ ยายต้อยก็เป็นคน เป็นซอยเพิ่น ซอยเพิ่นว่าบ่ต้องเฮ็ดดอก ฉันสิซอย ว่าซั่น ก็เลยซอย แล้วก็เลยเป็นงานเจ้าของซุมื้อนี่ เลยก็เป็นงานเจ้าของซุมื้อ เป็นงานเจ้าของซุมื้อก็เลยมา เลยมาเท่าใดนะ เกือบ 17 ปี ตีไปสัก 17 ปี 17 18 แม่นอยู่ เพิ่นเป็นอยู่ปี 2 ปีเพิ่นก็เกษียณหั้นน่ะ ก็เลยเป็นงานยายต้อยมาซุมื้อนี่ ก็ถือว่าแบบว่าเฮ็ดฟรีจั่งซี้ล่ะ ถือว่าเฮ็ดฟรี ถือว่าเฮ็ดฟรี ถือว่าเฮ็ดฟรีเด้บ่ <coughs> ก็เลยเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่มา ก็เลยว่าเป็นฟรีไปเลย ก็เลยว่าเป็นงานเจ้าของ เขาก็ทิ้งให้เจ้าของเลยว่าซั่น ก็บ่มีปัญหาดอก ง่ายๆ มันบ่ได้ยากอิหยัง สบายๆ เก็บแก้วเข้าเครื่องซื่อนี่ เครื่องล้างนี่ เฮาบ่ได้ยืนล้างแม่นบ่ล่ะ อยู่บ้านยายต้อย ยายต้อยบ่มีเครื่องเด้อค่ะเด้อ ยายต้อยใช้มือ อันสิซื้อก็ซื้อได้ มันบ่มี ครัวในยายต้อยมันแคบ มันบ่มีหม่องตั้ง อยากได้จักเครื่องอยู่ มันบ่มีหม่องตั้งจ้ะ มันแคบ ครัวมันน้อย บ่เป็นหยังดอก ใช้มือยายต้อยก็ใช้ได้อยู่ <coughs> ใช้มือเฮาก็ใช้ได้ เฮาก็บ่เป็นหยัง ถือว่าออกกำลังกายมือเฮาเนาะ นี่เอาแก้วออกจากเครื่องเนาะค่ะ เอาแก้วออกจากเครื่องทุกวันนั่นแหละ นี่แหละร้านยายต้อยเด้อ อันนี้ก็แนวเฮ็ดกาแฟเขา กาแฟดำของ ผอ. ของกับรอง ผอ. คนละอัน ที่เขา ไอ้เครื่อง เขากินกาแฟดำกัน เขาบ่กินนมนี่แหละ เครื่องเฮ็ดกาแฟดำเขา ยายต้อยก็ นี่แหละ ฮัลโหล <laughs> อันนี้เราหล่อๆ เด้นี่ เราหล่อเด้อ สิบอกให้เด้อ นี่อยู่ในดวงใจยายต้อยนี่ เราทรงหล่อๆ นี่ เห็นบ่นี่ นั่น นั่น เราหล่อเด้อ เราคล้ายๆ เป็นคนฝรั่งเศสอหย่างซี้ล่ะ หน้าตาหล่อๆ เด้ ครูหล่อๆ คนนี้ล่ะยายต้อย อัน ทงถืกสเปคแน่คนนี้ล่ะ หน้าตาหล่อ หุ่นดี หน้าตาหล่อ ถ้าเราได้โกนหนวดเนี่ย โอ้ หล่อปานพระเอกบางช่องนี่อายโพดเด้ พระเอกหนังบางช่องนี่อายเลย นี่ เรายังหล่อเลยเด้จ้ะ หุ่นดี บ่อ้วนบ่หยัง สมาร์ท นี่แหละ คนนี้แหละ มีคนเดียวนี่แหละ ที่อันยายต้อยว่าอยู่ในโรงเรียนน่ะ ถืกใจยายต้อยคนนี้แหละ คนนี้แหละ โอ้ย ถ้ามันเป็นสาว ถ้าเราบ่มีเมียสิจีบเอาซะดอก ถ้ายายต้อยเป็นสาวเนาะ เราบ่มีเมียก็สิจีบเอาซะดอก เราหล่อเด้ เราหล่อ เราเป็นคนฝรั่งเศส เรามาสอนอยู่นี่หลายปีแล้ว 7-8 ปีแล้วจ้ะ แล้วก็สิมีเมียล่ะ ยายต้อยหลงมักเรา ดีบ่ หลงมักเรา เออ เออ สวัสดีค่ะ ก็เนาะ เราไปแล้ว เราอาย